สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเบนเช่นเคยนะคะ วันพุธที่ 6 นะคะ ตุลา64นะจ๊ะ เป็นเช้าอีกเช้าหนึ่งในการทำงานนะคะ ตื่นเช้ามากับอยู่ไฮอยู่สวนคือเก่านะคะ ในยุคโควิดนะคะ นี่ค่ะ การเลี้ยงแหนแดงเพื่อลดต้นทุนในฟาร์มนะคะ ของเบนนะคะ กะเลี้ยงเฮ็ดง่ายๆเนาะทุกคนเนาะอย่างที่เพื่อนๆนะคะ ติดตามมาตลอดนะคะ คือเลี้ยงในกล่องโฟมนะคะ วัสดุเหลือใช้จากการเลิกปลูกผักไร่ดินของเบนนะคะเบนก็เอามาเฮ็ดประโยชน์นะคะ โดยการเอามาเลี้ยงแหนแดงนะคะ นี่งามๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือแบบว่าเพิ่นก็บ่ได้เปลียงน้ำเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเบนก็บ่ทัน เลี้ยงมาตั้งแต่ เดือนตุลานะคะ ปีที่แล้ว จนครบปีพอดีแหละเนาะ ครบปีพอดีกะหันได้เปลี่ยนน้ำจักเทื่อนะคะเนาะหันได้เปลี่ยนน้ำเพิ่นจักเทื่อนะคะ นี่ บ่ทันได้เปลี่ยนน้ำเนาะค่ะก็ใส่น้ำเก่าตลอดนะคะพอน้ำลดเฮาก็เติมน้ำลดเฮาก็เติมนะคะ แล้วก็เติมปุ๋ยคอกน้ำนะคะเพื่อนๆนี่เลยนะคะ งามหลาย งามแฮง นี่ค่ะ อันนี้ก็ปล่อยได้5 มื้อนะคะ งามหลายค่ะ งามแฮงหลายนี่ค่ะ เบนก็ ลองผิดลองถูกมานะคะ นี่ อันนี้ก็ดอกจอกกุหลาบนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ งามแฮง งามแฮงหลายจ้ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ มีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆของเบนนะคะ คือนะคะ หลังจากเบนเก็บเสร็จนะคะ เบนก็จะพักนะคะ เดี๋ยวนะคะจะพาไปเบิ่ง หลังจากเบนเก็บเสร็จนะคะ เก็บเสร็จนะคะ เบนก็จะพักนะคะอย่างหน่อยนะคะ3 มื้อนะคะ เบนถึงจะมาปล่อยนะคะเพื่อนๆพักไว้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะมีปุ๋ยคอก หลังจากเก็บเสร็จเอาปุ๋ยคอกมาแช่เลยยิ่งดีนะคะครบ3 มื้อปุ๊บก็สามารถปล่อยแหนแดงชุดใหม่ได้นะคะเพื่อนๆนี่นะคะ อันนี้เป็นของตะปล่อยไปนะคะ ชุดนี้เป็นของตะปล่อยไปเมื่อ2 มื้อที่แล้วนะคะนี่ชุดนี้ของตะปล่อยไปนะคะนี่นะคะ ถ้าเขาเห็นแหนเป็ดนะคะ ถ้าเขาพอใจเขาก็สามารถเก็บออกได้นะคะ นี่แต่ว่าเบนบ่ได้ซีเรียสเนาะเพราะว่าเบนเอาไปเกลี่ยเป็ดเกลี่ยไก่นะคะแหนเป็ดเนาะเพราะว่าเป็ดไก่หอยอย่างเพิ่นมักกินอยู่แล้วนะคะแหนเป็ดเนาะ นี่ บ่ต้องซีเรียสนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ เบนคงจะปล่อยไปนะคะไว้ได้2 มื้อเนาะก็จะปล่อยประมาณนี้นะคะ ถ้าอยากให้เพิ่นขยายไว้เนาะนี่ค่ะ ประมาณ 80% ของบ่อนะคะ นี่ถ้าเพื่อนๆบ่มีพันธุ์หลายกับบ่ต้องซีเรียสนะคะเพราะเพิ่นเต็มนะคะเราก็สามารถเอาไปขยายได้อีกนะคะ ขยายไปเรื่อยๆใจเย็นๆก่อนนะคะพอเราขยายเต็มที่เราอยากแบ่งปันเราก็ค่อยแบ่งนะคะ นี่นะคะ แต่ว่า สิ่งสำคัญเลยนะคะ การเลี้ยงแหนแดงเนาะของเบนเนาะก็คือเอามาลดต้นทุนในฟาร์มนะคะ เอามาลดต้นทุนในฟาร์มนะคะ เหลือนะคะ เหลือจากการที่เขาใส่ในฟาร์มเขาแล้วเขาก็แบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆให้ทุกคนมองแบบนี้เนาะ คืออยากให้ทุกคนมองว่าเขาใส่ประโยชน์ในฟาร์มเขาก่อนนะคะเนาะ อยากให้มองแบบนั้นนะคะ นี่งามแฮงหลายเด้อพี่น้องงามหลายจ้ะ งามแฮง นี่ค่ะมันจะปล่อยไปนะคะ นี่งามหลายฟูฟูเต็มแล้วนะคะ นี่นะคะ โอเคค่ะ วันนี้เบนกลับไปแล้วนะคะมาทักทายกันยามมื้อเช้าเนาะอากาศดีดีนะจ๊ะเนาะอากาศดีดีกะมารับ อันยากับเพิ่น รับวิตามินอีนะคะยามเช้าแดดอ่อนๆนะคะ ทุกคนนี่นะคะ โอเคค่ะวันนี้เบนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปหาอุปกรณ์มาเก็บแหนแดงนะคะ ไปเกียเป็ดเกียไก่นะจ๊ะโอเคค่ะวันนี้เบนไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ